สวัสดีค่ะ ก็วันนี้ก็มาพบกับน้องหอมฟองอีกแล้วนะคะ ก็ เหนื่อย ขึ้นมาข้างบนนะคะ มาอยู่ที่ดาดฟ้า ก็มาซักผ้านะคะ ซักผ้าเสร็จแล้วก็เอามาตักที่ข้างบนนี้นะคะ ตักผ้า ตักผ้า <laughs> เหนื่อยมากนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 3 ที่น้องหอมฟองออกเดินทางมาอยู่ที่ท่าขี้เหล็กนี้นะคะ ก็หลังจากเมื่อวานนะคะ เมื่อวานน้องหอมฟองก็ไม่ได้ออกไปไหน แต่ก็ตอนเย็นพี่ทิพย์ เอ้ย เมื่อวานพี่ทิพย์มาหาทั้งวันเนาะ ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ ก็พี่ทิพย์ก็พาออกไป เพราะว่าพี่ทิพย์มีมอไซค์ใช่ไหมคะ ก็พี่ทิพย์ก็มารับแล้วก็ออกไปเที่ยวที่ห้องพี่ทิพย์นะคะ เพราะว่าที่นี่ไม่มีคนเลย แล้วก็ Wi-Fi ไม่มี คือเน็ตจะลงคลิปแต่ละคลิปคือยากมากๆเลยนะคะ เน็ตก็ไม่มีเนาะ แล้วก็น้องหอมฟองไม่มีมอไซค์ ก็เลยออกไปซื้อบัตรเติมเงินไม่ได้นะคะ มันก็จะลงคลิปยากหน่อย คือลงแต่ละคลิปคือตังค์หมดไปเยอะมาก เพราะว่าที่นี่คือเน็ตมันไม่ค่อยดีนะคะ น้องหอมฟองใช้เบอร์อีกเบอร์หนึ่งนะ แต่ว่ามันเน็ตไม่ดี ก็วันนี้คือแดดร้อนมากเลยนะคะ ดู ว้าว เมื่อวานคือฝนตกทั้งวันเลยนะคะ ทั้งวันไม่ใช่ ตอนเย็นอะ ทั้งตอนเย็นถึงตอนค่ำยังตกอยู่เลยนะคะ ก็วันนี้ก็กินข้าวเหมือนเมื่อวานนะคะ เหมือนเดิม สั่งข้าวเปล่ามา แล้วก็น้องหอมฟองทำกับข้าวมากินใช่ไหมคะ ก็ได้กินข้าวกับปลาช่องนะคะ กับถั่วฟูยิ เต้าหู้ยี้ ไม่ใช่ถั่วฟูยี้ เอาคือแดดร้อนมาก เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันดีกว่านะคะ เดี๋ยวดูรอบๆก่อน นี่ค่ะ รอบๆก็จะมีประมาณนี้นะคะ น้องหอมฟองก็ยังไม่ได้ไปทำงานเนาะ อยู่ห้องอีกแล้วนะคะ ข้างล่าง อยู่ตรงนี้ อยู่ใกล้ๆพระธาตุนะคะ อยู่ใกล้ๆพระธาตุ นี่ข้างบนก็จะมีประมาณนี้นะคะ เขาก็มาตักเสื้อผ้าแบบเยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราลงไป ข้างบนนี้ก็มีหนึ่งห้องนะคะ แต่ว่าเจ้าของเขาไปทำงานแล้ว ดู บันได แต่ว่าตอนเที่ยงวันนี้นะคะน้องพองก็จะสั่งข้าวที่พี่ไอคำเขากินนะคะ เพราะว่าพี่สะใภ้ของพี่ไอคำเขาทำขายทำส่งที่เขาไปทำงานเนาะเขาก็ไปส่งนะคะ แต่ก็มันก็อยู่ใกล้ๆเองอยู่ข้างล่างน้องพองอยู่ชั้น1พี่เขาอยู่ชั้น2ทั้งหมดมี3ชั้นนะคะ4ชั้นกับหลัดฟ้าใช่ไหม ก็เดี๋ยวจะไปสั่งข้าวกินนะคะ อยากกินข้าวผัด อยากกินข้าวผัด น้ำอะไรก็มีนะคะ น้ำชาเย็นชาเขียวอะไรมีหมดเลยนะคะ แต่ว่าข้างนอกเขาก็ขายอยู่ แต่ว่าน้องพอไม่มีมอเตอร์ไซค์ก็คือออกไปไหนไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็คือจะเดินไปมันก็ไกล แล้วก็น้องพองก็จำทางไม่ได้นะคะ เพราะอันนี้คือมาครั้งแรกที่แบบมา อะไรอะมาอยู่เนาะ แต่ว่าตอนนั้นคือมาเที่ยวก็มาอยู่เหมือนกัน แต่ว่าตอนนั้นคือมีพี่ทิพย์แล้วก็มีมอไซค์ด้วยไง เราไปไหนก็มันสะดวก แต่ว่าถ้าอยู่ฝั่งนู้นคือน้องพองก็จำทางได้อยู่นะคะ แต่ว่าอันนี้คือทางอยู่ฝั่งนี้ก็คือแบบจำไม่ได้ ไม่รู้ว่าที่ไหนเป็นที่ไหน เป็นซอยไหนซอยไหนก็ไม่รู้นะ แต่ว่าจริงๆคือซอยมันทะลุกันหมดเลย แต่ว่าน้องพองไม่รู้ก็เลยไปไม่ได้นะคะ อยู่ห้อง <laughs> ก็หัดอ่านภาษาไทยนะคะ โอ้ยร้อนมากเลยค่ะ ร้อนจริงๆ ที่เชียงตุงกับที่นี่ก็ ที่นี่ร้อนร้อนกว่านิดนึงมั้ง ร้อนจริงๆ โอ้ยร้อนสุดๆ เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันดีกว่าเนาะว่าข้างบนนี่คือร้อน เสียงเดินจะกุกกักกุกกัก ค่ะ ก็อันนี้คือเป็นห้องพี่ไอ๋คำเขานะคะน้องพองก็ได้สั่งแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่เขาก็ทำแล้วก็เอาไปให้ข้างล่างนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือน้องพองก็จะลงไปก่อน ลงไปอยู่ข้างล่างก่อนนะคะ อุ้ยคือขึ้นบันไดลงบันไดขึ้นบันไดลงบันไดทุกวันนะคะ ตอนค่ำๆก็ลงไปเอ้ยขึ้นไป กระส่งของไว้อะ
อ๋อจะเอามาส่งของมา
<laughs> ก็ขึ้นไปเล่นที่ข้างบนใช่ไหมคะ แล้วก็คือนอนแล้วก็ตื่นมานี่คือแบบโอ้โหปวดขานะคะ <laughs> เขาให้กุญแจไว้นะ ชิว ว้าว ข้างในก็ จะประมาณนี้นะคะ คือที่นี่คือน้องพองกวาดทุกวันนะคะ กวาดบ้านอ่ะ เหมือนกวาดบ้านแต่ว่า กวาดแล้วก็มันก็ยังรกอยู่ <laughs> เพราะว่ามันข้างล่างมันเป็นฝุ่นเยอะใช่ไหมคะ แล้วก็คือเขาก็ขึ้นขึ้นลงลงเขาขึ้นขึ้นลงลงก็มันก็มีฝุ่น แล้วก็เขาก็เอาพี่สะใภ้ก็ได้เอาข้าวของมาไว้ด้วย มันก็จะมีฝุ่นเยอะ แล้วก็จะทำความสะอาดไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะคะ ก็จะรกๆนิดหน่อยเนาะ เพราะว่าอันนี้คือไม่ใช่บ้านเราก็เป็นห้องเช่าเนาะ ก็ถ้ารกก็ขออภัยด้วยนะคะ อ๋อ ร้อนมากเลยค่ะ ก็ได้สั่งข้าวแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือใกล้จะเที่ยงแล้วนะ น้องพองก็ซักผ้าแล้วก็ตื่นมาก็ล้างหน้าแล้วก็กินข้าว กินข้าวเสร็จแล้วก็ซักผ้า ซักผ้าเสร็จแล้วก็กวาดบ้าน อ๋อ กวาดบ้านไม่ใช่ กวาดห้อง กวาดห้อง ทำความสะอาดห้องนะคะ แล้วก็ได้เอาผ้าไปตากที่ข้างบน แล้วก็เพิ่งลงมานี่แหละ คือร้อน <laughs> ร้อนจริงๆ แล้วก็ที่นี่คือต้อง มันจะมีค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าอะไรหมดใช่ไหมคะ ก็คือร้อนก็ไม่กล้าใช้พัดลมนะคะ เพราะคือกลัวค่าไฟมันแพง แล้วก็คือน้องพองก็ยังไม่ได้ทำงานด้วยใช่ไหมคะ ก็ประหยัด ประหยัดจริงๆ แต่จะลงคลิปแต่ละคลิปคือยากมากๆเลยนะคะ ก็อยากให้พี่ๆ FC ทุกท่านเข้าใจน้องพองด้วยนะคะ คือถ้ามันเหมือนที่เมืองไทยเนาะ มันจะมี Wi-Fi ใช่ไหมคะ แล้วก็คือ Wi-Fi มันก็แรงเนาะ แล้วก็ไม่ต้องใช้แอปที่ช่วยเน็ตอ่ะ มันก็จะเร็วหน่อย แต่ว่าที่นี่คือที่น้องพองลงคลิปอยู่ทุกวันนี้ใช่ไหมคะ น้องพองก็ยังได้ใช้แอปตัวช่วยเน็ตอีกนะคะ คือถ้าแอปตัวช่วยเน็ตคือมันไม่ดีก็คือแบบมันลงนานนะคะ แบบชั่วโมง ชั่วโมง 2-3 ชั่วโมงก็มีนะคะ ก็บางวันก็ได้ลงบ้าง ไม่ได้ลงบ้างนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ ก็อย่าเพิ่งห่างหายน้องพองไปนะคะ น้องพองก็ยังเป็นน้องพองคนเดิมอยู่นะคะ ก็ยังถ่ายคลิปเหมือนเดิมอยู่ค่ะ ก็อยากหาประสบการณ์ ก็คือได้ลงมาทำงานที่ท่าขี้เหล็กนะคะ ก็จะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ประสบการณ์ <laughs> ถ้าคือแบบได้ทำงานแบบยังไงอะ คือเรามาหาประสบการณ์เนาะ คือถ้าแบบทำงานดีไปก็ดี ถ้าไม่ดีก็กลับบ้านนะคะ มีสองอย่าง <laughs> ก็กลับบ้านนะคะ แต่ว่าจริงๆ น้องพองก็ตั้งใจลงมาเพื่อที่จะทำงานจริงๆนะคะ ก็อยากทำงาน อยากเรียนรู้ว่าคือออกมาใช้ชีวิตคนเดียวนี่คือมันเป็นยังไงเนาะ แล้วก็คือเราจะแบ่งค่ากินค่าใช้ยังไงเนาะ แล้วก็คือเราจะประหยัดขนาดไหน คือตั้งแต่มาที่นี่คือน้องพองยังไม่หมดตังค์ถึง 100 เลยนะคะ คือกินข้าววันละ 10 บาท ข้าวกล่องละ 10 บาทก็คือกินสองมื้อนะคะ คือข้าวมันก็กล่องใหญ่ กล่องใหญ่ก็ไม่ใช่ กล่องอันเนี้ย ก็กินไม่หมดเนาะ ก็กินตอนเช้าแล้วก็ตอนเที่ยง แต่ว่าตอนค่ำก็คือวันละประมาณ 20 วันละ 20 นะคะ ของกินอะไร ข้าวหนมอะไรไม่กินนะคะ <laughs> ประหยัดจริงๆ แตกต่างจากอยู่บ้านมากๆเลยนะคะ คืออยู่บ้านนี่คือ ที่อยู่ที่พักอะไรเราไม่ต้องซื้อใช่ไหมคะ ก็ได้มีบ้าน แล้วก็ข้าวเราก็มี ผักเราก็มี คือทำกินได้ แต่ แต่เราอยากกินขนมอะไรก็เราก็ไปซื้อแค่นี้เองเนาะ แต่ว่าที่นี่คือที่นอนก็ต้องซื้อ ค่าน้ำก็ต้องซื้อ ค่าไฟก็ต้องซื้อ ค่าขนมอะไรก็ต้องซื้อ ซื้อหมดเลยนะคะ ก็คือประหยัด แล้วก็ยังไม่ได้ทำงานด้วยก็คือประหยัดมากๆ วันละ 20 เองนะคะ <laughs> ประหยัดจริงๆ แล้วก็คือน้ำก็คือซื้อเป็นน้ำแบบนี้มากินมันก็แพง <laughs> ก็คืออยากจะซื้อน้ำที่มันเป็น เขาทำเป็นอะไรนะ มันกล่องใหญ่ๆอ่ะ ก็เขาก็เอามาส่งอยู่ แต่ว่าถ้าเราไม่ซื้อเยอะเขาก็ไม่เอามาส่งนะ ถ้าให้เราไปเอาเอง แต่ว่าเราก็ไม่มีมอเตอร์ไซค์ก็ไม่เอาไปเอาไม่ได้ แล้วก็คือก่อนที่พี่เขาจะกลับมาให้พี่เขาไปเอาก็คือพี่เขาก็คือค่ำแล้วมืดแล้วเนาะ ก่อนพี่เขาจะกลับมามันก็มืดแล้วนะ ก็เลยได้กินน้ำแบบนี้ คือร้านค้าก็อยู่ใกล้ๆเอง ก็เดินไปก็ถึงอยู่ แต่ว่าที่ร้านตรงนั้นคือมันไม่มีข้าวของเยอะไง แล้วก็มันจะมีแต่ขนมอะไรนู่นนี่นั่น แต่ว่าน้ำแบบนี้อาจจะไม่ค่อยมี แต่ว่ามีน้ำส้ม น้ำอัดลม น้ำโค้ก น้ำอะไรมีอยู่นะคะ ก็คือกินแบบนั้นน้องพองก็ไม่กินเนาะ กินน้ำอย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวก็รอพี่เขาเอาข้าวมาส่งก่อนนะคะ ค่อยกินข้าวตอนเที่ยงด้วยกันอีกนะคะ ก็ไม่ได้ออกไปไหนก็มานั่งคุยๆกันแบบนี้เนาะ ค่ะ แล้วก็คือเมื่อกี้น้องพองก็ได้เข้าไปอ่านคอมเมนต์นะคะ ก็คือแบบขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่เป็นห่วงน้องพองนะคะ ก็บางคนบอกว่าให้น้องพองออกไปถ่ายที่ข้างนอกให้ดูบ้างเนาะ ก็คือน้องพองไม่มีมอเตอร์ไซค์นะคะ ก็เลยออกไปถ่ายข้างนอกที่ เอ้ย ออกไปถ่ายรอบๆที่ท่าขี้เหล็กไม่ได้นะคะ ก็เพราะว่าน้องพองไม่มีมอเตอร์ไซค์ แต่ว่าที่ตึก ข้างบนตึกแล้วก็ที่ตึกแล้วก็ใกล้ๆแบบนี้คือน้องพองถ่ายให้ได้อยู่นะคะ ก็คือถ้าน้องพองถ่ายไม่ได้ก็คือขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าน้องพองไม่มีมอเตอร์ไซค์จริงๆ ก็คือจะเอามอเตอร์ไซค์มา จะเอามอเตอร์ไซค์จากที่บ้านมาใช่ไหมคะ ก็คือกลัวแม่ไม่ได้ขับเนาะ เพราะว่ามอเตอร์ไซค์ที่บ้านก็คือมีแค่คันเดียว แต่ว่าของพี่ชายคือแม่ก็ขับไม่เป็น น้องพองก็ขับไม่เป็นนะคะ ก็ขับของพี่ชายก็ขับเป็นอยู่ แต่ว่าไม่กล้าขับ เพราะว่าแบบมันไงอะ มันขับไม่สะดวกไงเนาะ เราก็เป็นผู้หญิงด้วย เราก็ไม่มีแรงเนาะ ก็คือแบบเราก็ขับไม่สะดวก ก็คือไม่มีใครขับเนาะ แล้วก็มอไซค์ที่น้องพองขับไปทำงาน ไปขับไปเย็บผ้าทุกวันก็คือ เอาไว้ให้แม่ขับนะคะ เพราะว่าแม่จะไปตลาดก็คือไม่มีมอไซค์เนาะ แล้วก็คือมอไซค์ที่แม่เอาไปขายก๋วยเตี๋ยว แต่ว่าอันนั้นคือมันขับเข้าในเวียงไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าแม่ไม่ไปใส่ทะเบียน ก็ใส่อยู่แต่ว่ามันหมดไปแล้ว แม่ก็เลยไม่ไปต่อ เพราะว่าแม่บอกว่าไม่ต่อแล้ว เดี๋ยวต่อคันที่น้องพองขับไปเย็บผ้า ต่อคันนั้นก็ได้นะคะ แล้วก็คือจะเอามาที่นี่ก็คือกลัวมอเตอร์ไซค์หายนะคะ คือท่าขี้เหล็กนี่คือแบบมอเตอร์ไซค์แบบหายบ่อยมากเลยนะคะ โอ้โห แบบคนเขาแบบขโมยแบบเยอะ ขโมยเยอะจริงๆนะคะ คือมอไซค์มันหายบ่อย แล้วก็คือแบบหายบ่อยมากๆเลยนะคะ คือเมื่อวานก็ยังหายอยู่นะคะ คือเห็นที่ในกล้องวงจรปิดก็คือรู้จัก เห็นหน้าอยู่นะ เขาไม่ปิดหน้าเลยนะคะ คือคนที่เขามาขโมยอ่ะ โอ้โห เก่งมาก <laughs> เขาไม่ปิดหน้าแล้วก็คือมันจับไม่ได้เนาะ ก็ทำไงไม่ได้อ่ะ ก็หายก็หายแบบนั้นอ่ะ คือถ้าหายแล้วคือได้คืนไหมก็คือไม่ได้นะ ไม่ได้ หายบ่อยๆ ขนาดอยู่ที่ข้างในตึก ข้างในห้องเช่า ข้างในตึกเขายังมาขโมยได้เลยนะคะ สามสี่ห้าคนมาขโมย <laughs> โอ้โห เก่ง เก่งจริงๆ แล้วก็นี่นะคะ แล้วก็ข้าวหอมมากมาแล้วนะคะ แล้วก็ชาเย็น น้องพองชอบกินชาเย็น อันนี้คือชาเย็นปั่นนะคะ อร่อยเด้อ วันนี้คือกินอย่างแพง อันนี้คือข้าวกล่องแล้วก็ชาเย็นนี่คือ 75 บาทนะคะ แพง แต่ว่าเมื่อวานน้องพองกินแค่ 20 บาทเอง วันนี้คือกิน อันนี้คือข้าวเที่ยงอย่างเดียวก็คือแบบกินอย่างแพง ดูข้างในแบบน่ากินมาก ได้กินของอร่อยแล้วนะคะ กินข้าวมีน้ำจิ้มด้วย แต่ว่าน้องพองไม่จิ้ม แล้วก็มีซุปด้วยนะคะ นี่ ซุปก็ไม่มีจาน โอ้โห ลำบาก อือหือ อือหือ มาเด้อ กินข้าวด้วยกันเด้อ มีมะนาวด้วยเด้อ มะนาวน้องพองไม่ใส่เด้อ อันนี้คือน้องพองสั่งข้าวผัดหมูนะคะ โอ้โห แบบหอมมากเลยนะคะ เดี๋ยวมาชิมดูว่าอร่อยไหมนะคะ จะอร่อยขนาดไหน ไม่ได้กินของอร่อยนานแล้ว นี่ โอ๊ย มาค่ะ กินข้าวด้วยกันนะคะ ยังร้อนอยู่เลยเพราะว่าเพิ่งทำออกจากหม้อเลยค่ะ อร่อยเด้อ นี่ อันนี้คือจะกินทิ้งๆ ขว้างๆ ไม่ได้แล้วนะคะ ถ้ากินไม่หมดก็ตอนค่ำๆ ก็กิน เก็บไว้กินตอนค่ำ มีผักด้วยนะคะ กินผักไม่เป็นก็ต้องหัดกิน เพราะว่าที่นี่คือ มีแต่เขาใส่ผัก ผัดกะเพราอ่ะ คือผัดกะเพรานี่คือน้องหอมไม่ชอบมากเลยแหละ แต่ว่าเมื่อวานคือไปกินข้าวกับพี่ทิพย์ ก็คือพี่เขาทำข้าวผัดกับกะเพราใช่ไหม กับกะเพรา ผัดกะเพรา ก็กินข้าวกับพี่เขานะคะ เมื่อวานตอนค่ำอ่ะ พี่เขาก็มาส่ง แต่ไม่ได้ถ่าย มีแตงกวา มีสลัด แล้วก็ผักกวางตุ้ง แล้วก็แครอทนะคะ แล้วก็หมู ไข่ ไม่ได้งานก็ถึงเวลาก็กิน ถึงเวลาก็นอน โหย อ้วนเป็นหมู ถ้าขนาดนี้ไม่อ้วนก็คือ ไม่รู้แล้วนะ ร้อน ร้อน ลืมเป่า หิวข้าว ตั้งแต่มาน้องฟองยังไม่ได้ออกไปเที่ยวที่ตลาดเลยนะคะ มันติดอยู่ที่ไม่มีมอเตอร์ไซค์นี่แหละ <laughs> จะเอามาก็กลัวหาย คือแบบคนที่เขาขโมยอะ แบบ โอ้โห มิจฉาชีพถนัดนะคะ โอ้ย เขารู้ทุกซอกทุกมุมอะ โอ้ย เห็นแล้วก็ ที่ในเฟซบุ๊กเขาก็ลงทุกวัน มอไซค์หาย มอไซค์หาย ร้อน มีแตงกวาด้วย พี่เขาขายดีมากเลยนะคะ แต่เช้าๆ ก็มีคนสั่ง แล้วก็เที่ยงก็มีคนสั่ง <laughs> หลังจากที่กินข้าวเสร็จนะคะ ก็ไม่รู้จะทำอะไร เข้ามานั่งก็แบบเมื่อย ก็อ่านหนังสือเรียบร้อยแล้วก็จะนอนพักผ่อน สบายจริงๆ เนาะ <laughs> นะ ก็จะนอนพักผ่อนแล้วนะคะ นอนพักผ่อนบ้าง เติมแรงไว้ก่อน เพื่อที่จะไปทำงานนะคะ จะไปเริ่มงานทำงานนะคะ ก็อันนี้คือเมื่อกี้น้องพองกินข้าวนี่คือกินข้างนอก แต่ว่าอันนี้คืออยู่ที่ข้างในห้องก็คือมีสองคนนะคะ ตรงนี้ก็เป็นตรงที่เป็นเพื่อนที่รำด้วยกันอะ เขานอนอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ว่าเขาไปทำงานแล้วเนาะ น้องพองก็นอนอยู่ตรงนี้สองคนนะคะ นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ น้องพองก็ได้ถ่ายรอบๆ ที่น้องพองอยู่ ที่อยู่ที่กินเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ข้างบนมีอะไรบ้าง แล้วก็ที่ในห้องมีอะไรบ้างนะคะ ทั้งหมดอยู่สามคนนะคะ ก็อยู่กับพี่สาวแล้วก็เพื่อนนะคะ ก็แต่ว่าไม่ได้ถ่าย แต่ว่าพี่สาวก็พี่ๆ FC ก็คงจะรู้จักอยู่ เป็นพี่หอมแก้วอะ พี่หอมแก้ว แต่คนเพื่อนน้องพองที่รำด้วยกันคือชื่อหอมพองเหมือนกัน คนที่รำเหมือนกันนะ ที่รำใส่ชุดสีเหลือง แล้วก็ไปรำที่ปอยอ่ะ ก็มีรูปภาพ เห็นพี่ FC เขาก็แชร์รูปภาพอยู่นะคะ ก็สามคนนี้นะคะ อยู่ห้องเดียวกัน แล้วก็แต่ว่าตอนนี้คือเขาก็ไปทำงานแล้วเนาะ ก็ไม่ได้ถ่าย แต่ว่าน้องพองอยู่ห้องคนเดียวก็ไม่รู้จะทำอะไร จะออกไปเที่ยวก็ไม่รู้จะออกไปเที่ยวที่ไหน แล้วก็จะไปเล่นกับเพื่อนก็ไม่มีเพื่อน <laughs> ก็อยู่ห้องนี่แหละนะคะ ก็สำหรับวันนี้น้องพองก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องหอมพองด้วยนะคะ ก็คอยเป็นกำลังใจให้น้องหอมพองด้วยนะคะ ก็รอติดตามน้องหอมพองไปนานๆ นะคะ ว่าน้องหอมพองจะทำอะไรบ้าง แล้วก็จะไปอยู่ที่ไหนบ้าง จะไประหว่างวันจะกินอะไรได้บ้างนะคะ ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย